อย่าปิดเบรกมากเดี๋ยวขาด โอ้มาก็จัดเลยครับ โอ้โหไอช่อนเลยโดไอป๊อก เอ้ยขึ้นมาแล้ว
เอาเลย
โอ้ ส่งมากจัด
<laughs>
ส่ง
สงสัย
รอก่อน
เอา โดนแล้วนะครับ
มาเป็นไอช่อนว่ะ
อุ้ยพันสายผม
ไม่เป็นไอช่อนว่ะ โอ้โห
ปล่อย
ออกแล้วใหญ่ใหญ่
ออกไปแล้วนะครับ
ดีนะที่เปลี่ยนเบ็ด
มันยังขาดไปแล้วนะ เอาเขารอดไปรอดไป โดนอีกตัวแล้ววันนี้ โอ้ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง ไปออกไปแล้วนะครับ
ต้องให้มันขึ้นน้ำสักสองทีอ่ะ
โหเป็น แถวนู้นนะ ก็ได้อยู่
น้ำได้
โลกว่า
ขึ้นน้ำสักสองทีออกได้แล้ว หมดแรง นะ
ครับ
ลองครับ
ไหลมาแล้วไหล
ดีนะเปลี่ยนเบ็ดแต่ไม่แน่เดี๋ยวจะขาด
เออ อัน <laughs> อย่างเงี้ยเดี๋ยวขาดวะ โอเค ได้อยู่นะครับ2 โล ได้ไหม
ได้2 โล
2 โลเนาะ เอาเบอร์โชว์หน่อยครับ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยหนู
โอเค มา
เขียนไปเขียนคาปาก
นี่นะครับ นี่คือซาก ใหญ่ครับ
โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
โหไม่ใหญ่เท่าไหร่เขาว่างั้น <laughs> ตอนแรกว่าวิ่งแฟสเลยอะ
อัดเลยครับไม้นี้อัด
อัดอย่างเดียวอัดอย่างเดียว โอ้ยวิ่งอย่าพามาหาผมที่ผมยังไม่เอาขึ้นเลย พอมีตากล้องมาด้วยแล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง
ก็พอได้ครับสายมาโลครับ
ดึงลากขึ้นมาเลย
โอ้ไม่ได้ขาด
เนี่ยเราค่อยเล่นไปก่อน ให้มันชูหัวก่อนเนี่ย โอ้มา
เนี่ยมันจะขาดไอ้ตรงเนี้ยตอนที่มันสะบัด
เอ้ยเมื่อกี้ก็ขาดตรงเนี้ย
เนี่ยมันจะกึกกึกกึกเนี้ย เฮ้ยก้อนเหรอวะ
โอ้ ไอ้ดู เห็นหัวแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นได้เลย
ตัวเท่ากันนะลองมาไว้ข้างๆเลย ยกชูหน่อยยกชูหน่อย ชูสายโชว์หน่อย ตัวที่3นะครับ โอเค ไหน
สายคอกเดียวกัน
ตัวนี้ โอเค ไปดิ
นี้ช่อนครับ
นิ่งไง
ใช่
ไอโดแก <laughs> ไอป๊อกไง
ไม่ใช่ถ้าวิ่งนี้ไม่ใช่
ไอป๊อกน้อยครับ ยก
เขียดยังอยู่สภาพเดิมโอ้เฮ้ยมันกินเขียดหนูไปตัวแล้วนี่
ใช่ป่ะ
เออ โอ้โห
เห็นไหม
กะ
ไอตัวนี้นี่เองที่ว่ากินเขียดไป
โอ้โห ขึ้นมาคาปาก
<laughs> ไอ
เอ้ย
ไหนโชว์ที่ยกโชว์กล้องดิ อีกตัวแล้วนะครับ วันนี้4แล้วปล่อยไป2แล้วโอเค ตัวบอที่5นะครับ กำลังมา ตัวที่5ตัวที่5
ตัวเล็กครับ
ตัวไม่โตครับ คลิปยาววันเนี้ย ไม่ใส่เพลงนะวันเนี้ยถ่ายกล้องป้า
นั่นไงครับ
ขาดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว
เย็นหน่อย
<laughs> ตัวที่6เออใส่นี่มา
ไซส์เดียวกันเลย
โชว์กล้องดิโชว์กล้อง
ตัวที่6ครับ
ตัวที่6โอเค